สวัสดีค่ะ พี่มนมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่มนจะทดลองว่านทิพย์นะคะ cleansing oil นะคะ น้ำนมนะคะ เขามีความนะคะเป็นมงคลนะคะ มีดาวเรืองนะคะ มีว่านสาวหลงนะคะ เป็นตัวสกัดความชั่วร้ายนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะนอกจากว่าน้องว่านทิพย์นะคะ จะช่วยทำให้ล้างเครื่องสำอางได้สะอาดหมดจดแล้วนะคะ น้องยังทำให้ผิวหน้าเรานะคะบำรุงชุ่มชื่นเด้ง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 นะคะ แบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้คือเราจะเริ่มต้นใช้ให้ทุกคนดูนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ปึ้งนะคะ ปั่นปั่นปั่นนะคะ ปั่นปั่นปั่นนะคะ ปึ้ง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  นี่ค่ะ ถ้าเราติดขนตาปลอมนะ ออกง่ายมากค่ะทุกคน กาวติดขนตาปลอมอะโดนนะคะ น้อง cleansing oil หรือว่านทิพย์ของเรานะคะ เอาออกไปแบบไม่ต้องเจ็บเลยนะคะ แต่ครูมนไม่ได้พี่มนนะคะ พี่มนไม่ได้ใช้ค่ะขนตาปลอมนะคะ นะคะ คิ้วอันนี้คือล้างไม่ออกแล้วนะคะ เพราะคิ้วจริงค่ะทุกคนนะคะ ล้างไม่ออกแล้วนะคะ ขนตานะคะ ขนตาก็เยอะค่ะทุกคนนะคะ ขนตาก็เยอะอยู่แล้วนะคะ ถึงเขาจะไม่งอนนะคะ แต่เขาก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะ นี่คือตรงเนี้ยปั่นไปเลยค่ะ เนียนๆเลยเป่าเนียนๆเลยนะคะทุกคน ทีนี้ค่ะ เราไม่ให้เป็นเวลาที่เสียเวลานะคะ เราจะใช้ตัวฟองน้ำนะคะ เช็ดออกนะคะ เวลาที่สะดวกต่อการรีวิวค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาน้ำล้างนะคะ มันก็จะทำให้เสียเวลานั่นเองค่ะ เพราะว่าครูจะทำคลิปแค่นะคะ 3 นาทีพอนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เขาก็ล้างสะอาดแล้วนะคะทุกคนนะคะ เสร็จปั๊บนะคะ สิ่งที่เราจะล้างต่อไปนะคะ เราจะล้างตัว cleansing ค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ เนี่ยหน้าเราจะเริ่มดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เสร็จปั๊บนะคะ ใช้ตัว cleansing foam นะคะ ปั่นค่ะทุกคน ปั่นค่ะ ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่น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 แล้วก็ปั่นปั่นปั่นนะคะ ทุกคน ปั่นปั่นไปเถอะค่ะ สองฟืดอะค่ะ ใช้ไปเลยสองฟืด หน้าเล็กๆแบบนี้ค่ะ หน้าใหญ่ก็หลายฟืดหน่อยนะคะ หน้าเขาเล็กนะคะ หน้าเขาเล็กเขาก็ใช้แค่นี้พอนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ปั่นปั่นไปค่ะ ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่นนะคะ ปั่นปั่นปั่นนะคะ ปั่นเสร็จปั๊บนะคะ โอเค เราคิดว่ามันสะอาดแหละนะคะ สะอาดแล้วล่ะค่ะ แต่ครูมนชอบแบบนี้ค่ะทุกคน มันรู้สึกว่ามันได้อารมณ์กว่าค่ะทุกคน ตึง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  เสร็จ หน้าเรานุ่มมากเลยค่ะทุกคน มาถึงคอนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องอาบน้ำเลยนะคะทุกคน สะอาดแน่นอนค่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวฟองน้ำของเราเช็ดค่ะทุกคนนะคะ โอเค ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งนะคะ นี่นะคะ เห็นแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ถูแรงนะ ถูเบาๆนะคะทุกคน หน้าเราจะได้ สดใส สวยงามกริบค่ะทุกคน เนียนกริบนะคะ เนียนกริบค่ะ โอเคค่ะโห3 นาทีกว่านะคะ เห็นไหม เราอะไม่อยากจะใช้แบบกินเวลาทุกคนขนาดนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะนะคะ โอเคค่ะ หน้าใสเลยนะคะ แล้วเราต้องไปต่อด้วยพฤกษาทิพย์นะคะ ไดโววีต้าสกินนะคะรับรองหน้าเราใสเป๊ะเวอร์ค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย